Mind&Nat
ว้าวชายเกิลอันนี้บ้านใหม่เธอเหรอ
ใช่แล้วบันนี่ ดูสิ
โอ้ช่วงนี้เสมหะเธอเยอะไปหน่อยนะฉันว่ากินอะไรเดียละลายเสมหะบ้างนะชายเกิลทุกคน คิดว่าชายเกิลเสมหะเยอะเปล่าเนี่ย
อ่าช่วงนี้ชายก็เสมหะเยอะไปหน่อยนะสงสัยต้องกินน้ำผึ้งผสมมะนาวแล้วแหละ
ใช่ อืมโว้ชายเกิล
นี่บ้านใหม่ฉันเอง สวยไหมล่ะสีสันเป็นพาสเทลเลยนะบอกเลย
ว้าว โว้น่ารักมากบ้านลอยตัวด้วยแฮะโอ้ยลอยสูงเลยนี่อะไรเนี่ยโอ้
เพิ่งซื้อมาสดๆ ร้อนๆเลยนะ
โอ้ยไหนจับดูสิว้าวไม่เห็นจะร้อนเลยแฮะ
ฮ่าอันเนี้ยเป็นบ้านมือสองฉันซื้อต่อเขามาอีกทีหนึ่งน่ะซื้อเสร็จแล้วก็เอามาวางตรงนี้เลย
เหรอ
ปังๆสวยงามไหมล่ะ
โอ้ปังปังมากแล้วถ้ารักมือสองอ่ะ
อืมรักมือสองมันจะเป็นยังไงน่ะ
จะเป็นรักโง่โง่ไง
<laughs>
อู้จักรยานดีมากเลยฉันก็ไม่ได้ชอบชอบโอ้โหอุ๊ยปิดไฟเปิดไฟได้ด้วยว้าวฉันก็พาทัวร์หน่อยซิพาทัวร์บ้านหน่อย
มาสิมาสิเริ่มจากห้องแรกนี้เลย อันเนี้ยฉันซื้อต่อเจ้าของบ้านเก่ามาหมดเลยรวมถึงจักรยานนี้ด้วยนะมันก็เลยแอบเก่านิดนึงขึ้นสนิมเยอะไปหน่อยน่ะ
ว้าว แต่ไม่ได้ชอบนะจักรยานนี้ดูแวววาววิบวับดี <coughs> โอ้โหมีนี่มีถังดับเพลิงด้วยแฮะโอ้โหเตาก็ยังเปิดไฟร้อนระอุอยู่ตอนนี้ว้าวนี่มันห้องครัวที่แบบในฝันเลยชายก็ไม่ได้ชอบมากเลยแฮะ
perfect ไหมล่ะมีเครื่องทำกาแฟด้วยนะ
เอา perfect มากเลยวันนี้ชอบชอบวันนี้ขออยู่บ้านเธอด้วยได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอยู่ได้อยู่ฟรีด้วยแฮะถ้าอยู่ได้
ฮ่า ได้เลยฉันไม่อยากจะบอกว่ามีห้องนอนใหญ่ถึงสองห้องนอนเลยนะ
ว้าวเจ๋งมากเลยแฮะชายเกิลแล้วนี่คือห้องห้องโถงนั่งเล่นเหรอ
อันนี้เป็นห้องกิน้ข้าวน่ะ
โอ โอ้ห้องกินข้าวเก้าอี้ก็แบบโอ้เป็นดีมากเลยอะพื้นก็เงาวิบวับแล้วตรงนี้ก็เป็นเตาไฟเนาะใช่ไหม
ใช่
อืม
ตอนนี้ฉันกำลังรอดูอยู่ว่าจะซื้อทีวีมาวางตรงนี้น่ะแล้วก็นั่งดูทีวีแบบเป็น home theater ไปเลย
Oh my god! ชายเกิลแล้วขึ้นไปชั้นสองดูสิโอ้โหระเบียงก็แบบ
ฮ่า
โอ่งโถงโออาบ้านหลังใหญ่มากมันเป็นบ้านในฝันเลยไม่ได้ชอบเลยอย่างนี้โอ้โหห้องน้ำก็แบบ โอ้กว้างขวางซะไม่มีชายเกิลนี่ลงมาอาบน้ำเล่นสบายเลยนะเนี่ย
เจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะทุกคนชอบบ้านของชายเกิลหรือเปล่าอันนี้
โอ้โหห้องทำงานห้องนอนอุ้ยมีน้องแมวด้วยโอ้ยเมียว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 แต่น้องแมวเป็นตุ๊กตาเฉยๆโอ้วันนี้ชอบมากเลยแฮชชายเกิลแล้วห้องนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนของฉันนะถ้าเธอจะนอนเธอไปนอนอีกห้องหนึ่งห้องนี้เลยห้องนี้เลย
ไหนไปดูสิ นำไปดูสิห้องนี้เหรอโอ้ห้อง่นี้ห้องเล็กมากมีอะไรด้วยเนี่ยโอ้มีตุ๊กตาหน้าคนด้วยน่ากลงน่ากลัว
เธอ ใช ฮ่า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  ฉัน
อันนั้นเบอร์เกอร์ลอยได้นี่คืออะไรชายเกิล
เผื่อเธอหิวไงฉันยกห้องนี้ให้เธอ
ว้าวบันนี่ชอบมากเลยแฮะ
<laughs>
บ้านนี้ก็ดูแข็งแรงดีนะชายเกิลนะฉันว่าเวลามีสัตว์ตรงศัตรูอะไรมาเราก็ไม่ต้องไปกังวลหรือก็ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นแล้วเนาะเอ๊ะประตูออกไม่ได้แฮะ
นี่นะฉันไม่อยากจะบอกวัสดุจากบ้านหลังนี้น่ะทำจากอิฐจากปูนทั้งหลังเลยน่ะแล้วก็มี
ว้าว
วัสดุเป็นเหล็กเสริมใยแก้วด้วยนะ
ว้าวบันนี่ชอบมากเลยชายเกิลดูแล้วไม่น่าจะพังอย่างแน่นอนเลยนะเอ๊ะแล้วนั้นคือแขกเธอหรือเปล่านะไอ้เจ้าตัวหัวเขียวน่ะ
เอ๊ะ โอ้ไม่นะฉันไม่ได้เชิญใครมาเลยนะฉันบอกเธอคนแรกเลยนะบ้านหลังนี้น่ะเอ๊ะ
เหรอ แล้วทำไมเขาเดินมาหาเราล่ะชายเกิล
เอ๊ะ โอ้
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 บ้านเธอพังแฮะ
บ้านเสริมใยเหล็กเหล็กเสริมใยแก้วโอ้บ้านปูนของฉันว้ายว้ายโอ้บ้าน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 ฉันเออโอ้โอ้
ว้า อ๋อเออตอนตอนแรกก็ดูแข็งแรงดีนะบ้านแต่ตอนนี้ก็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 ตามสภาพอะชายเกิลฉันว่านะ
เออเออ โอ้แค่มันมาชนแค่นี้บ้านฉันแตกสลายหมดแล้วล่ะเนี่ย
แตกสลายกลายเป็นฝุ่นเลยห้าโมง
โอ้บันนี่เธอดูบ้านฉันสิ
โอ้โหชายเกิลพังไม่เป็นท่าเลยแฮะในบอกว่าบ้านแข็งแรงมากไงบันนี่ไม่เห็นว่าจะแข็งแรงเลยชายเกิลตอนนี้เนี่ย
โอ้ก็ตอนแรกมันก็ดูแข็งแรงมากนะแต่ว่าไอ้เจ้าแขกไม่ได้รับเชิญเหมือนเจ้า Sumbi Minecraft ตัวนั้นมันโผล่มาจัดการซะได้น่ะ
โอ้แล้วบันนี่ก็ขึ้นข้างบนไม่ได้แล้วด้วยชายเกิลบ้านหลังนี้ไม่อยู่แล้วโอ้โอ้ชายเกิล
โอ้โอ้มันอยู่ข้างบน
โอ้มันอยู่ข้างบนนี่
โอ้โอ้
ว้าว
โอ้เอ๊ะ
เอ๊ะ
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 อะไรน่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ่า มันตายบันนี่เห็นเมื่อกี้น่ะ
<laughs> โอ้โอ้โอ้
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แล้วอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว เอ้ย เอ๊ะ
โอ้
โอ้
มาแล้วว้า
เอ้ยบัดดี้เธอเธอหาที่หลบเออเธอไม่ทันแล้วเหรอฉันจะหลบฉันจะหลบยังไงน่ะเออ หลบไม่ทันเหมือนกัน โอ้โหบันนี่รอบนี้เธอสร้างโรงแรมเองกับมือเลยเหรอ
ใช่แล้วฮัลโหล welcome ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โรงแรมของบันนี่จีมอดโฮเทลตอนนี้บันนี่เนี่ยจะเป็นพนักงานเสิร์ฟเอ่ม
เออพนักงานต้อนรับหรือเปล่า
เป็นอะไรเดีย ใช่เป็นพนักงานต้อนรับโอเคโอเคเป็นไงฉันก็ชอบเปล่านี่โรงแรมบันนี่เองนะหืม
โอ้ยมันใหญ่มากเลยฉันว่าต้องรับลูกค้าได้เยอะแน่ๆเลยน่ะแล้วเออมันแข็งแรงหรือเปล่าน่ะสร้างจากอะไรน่ะ
สร้างจากอิฐจากปูนจากกระเบื้องชายเกิลมันแข็งแรงอยู่แล้วทำไมจะไม่แข็งแรงมีลิฟต์ด้วยมาเข้ามา
กึบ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 เข้ามาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เอ้
เอ๊ะ
ลิฟต์ไปทำงานเนี่ยลิฟต์พังแฮะ
เอ๊ะลิฟต์ไม่ทำงาน
กดกด
ลิฟต์ใช้การไม่ได้น่ะเธอยังไม่ได้ทดสอบลิฟต์หรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไม่ทำงาน เอออ้าวลืมไป โดนตัดไฟอยู่นี่เองไม่ได้จ่ายค่าไฟไชเกิล
<laughs> โอ้แล้วจะขึ้นไปข้างบนยังไงล่ะ
เออฉันว่าก็เขาก็ต้องต้องปีนแหละชายเกิลนี่ วาร์ปเองเลยเงา
เออเดี๋ยวฉันจะตามขึ้นไปนะ
นี่นี่ชายเกิลเดี๋ยวพา room tour นี่ห้องพักรับรองเป็นไง
ว้าว มีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอเนี่ย
ระบบความปลอดภัยแน่นหนามากไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะเจออ่าสิ่งไม่ดีเข้ามาในโรงแรมนะนี่หน้าต่างเดี๋ยวนี่ขอเปิดออกก่อนแอบเป็นไงรับลมกโกรกไปเลยเฮีย
หายโรงแรมเธอมีตั้งกี่ชั้นเนี่ย ฉันขอนับหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชั้นแน่ ฉันว่านะ ถ้าเราจะอยู่อย่างปลอดภัยที่สุดน่ะ เราต้องอยู่ชั้นที่แปดน่ะ
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนี่นี่เฮ้ยดูดูที่ไอ้เจ้า เจ้าซัมบี้มันมาอีกแล้วนะชายเกิล
โอ้เจ้าซัมบี้มาแล้วฉันว่าเราต้องรีบ ขนกันขึ้นไปชั้นแปดแล้วนะบันนี่ก่อนที่มันจะมาจัดการเรา
โอ้
โอ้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 แต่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 แล้วแต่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 แล้วเออโอ้โอ้โอ้ ถอยไม่ทันเหมือนกันน่ะ
นั่นนะสิชัดก็เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ชั้นแปดเลยดีกว่า นี่ชายเกิลชั้นแปดจะเป็นห้องนอนเตียงคู่นะเป็นไงสบายสวยเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้สบายมากเลยน่ะแถมมีทีวีอย่างใหญ่ด้วยน่ะ
ใช่มีตู้เย็นมีเตา มีเครื่องซักผ้าทุกอย่าง ฉันว่าเราไม่น่าจะต้องกลัวเจ้าซัมบี้แล้วนะ เพราะว่าเราอยู่สูงแล้วยิ่งสูงเขาว่ายิ่งหนาว
ฮ่าฮ่าแต่ว่าวันนี้ฉันไม่หนาวฉันรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยน่ะอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ฉันรู้สึกหนาวกว่าฉันกลัวโดนจัดการแต่ดูแล้วมันน่าจะกระโดดไม่ได้เราน่าจะปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะฉันดูท่าแล้วน่ะ
ใช่ จริงด้วยชายเกิลฉันว่าเรารอดแน่นอนเลยเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม
ตึกไม่สะทกสะท้านเลย
โอ้จริงด้วย
ตึกนี้ บันนี่ให้ผ่าน
ฉันก็ก็ให้ผ่านโอ้มันโดนตึกทับมันโดนตึกทับ <laughs> ฮ่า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 
ฮ่าสมน้ำหน้าโดนตึกทับโอ้มันเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วแฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะมันออกมาจากไหนกันเนี่ย
อยู่ๆมันก็โผล่ออกมาชายเกิลเห็นเปล่า
มันนี่มันเดินโอ้มันกระโดดสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวกระโดดสูงมากว้าว
ว้าว โอ้โอ้ฉันว่าเออที่ฉันคาดไว้ว่ามันจะทำอะไรเราไม่ได้มัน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 แบบว่า
ว้าวว้าวว้าวตึกถล่ม
มันแบบว่า
ว้าวชายเกิลเธอโดนกระชากคอ
เออ พิฆาต
ว้าวมันบุกมาชั้นแปดได้แล้วชายเกิลดูสิ
โอ้บันนี่เธอระวังตัวไว้โอ้ยเธอยังรอดอยู่เฮ้ยมันขึ้นมากินเธอถึงชั้นแปดเลย
ว้า ย
โอ้สูงแค่ไหนก็ไม่รอดนะ บันนี่ฉันว่านะถึงเวลาที่เราจะต้องตั้งรับซ้อมสู้กลับบ้างแล้วนะ
ตอนฮะ ว่ายังไง ใช่แล้วชายเกิลเราเป็นฝ่ายทนมาอยู่ตลอดไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องจัดการมันบ้างแล้วขอให้มันมาเถอะมันจะยิงให้อุ้ยนั่นไง
เอ๊ะ
ชายเกิลมันโผล่มาแล้ว
เตรียมตัวยิงมันเล
นี่เน่เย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 ่เอาสิเอาสิเข้ามาสิโอ
ย โอ้ โอ้มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วยิงเตรียมยิงเฮ้ย
้ อุ้ยกำแพงเธอก็ไม่อยู่ให้ชายเกิล
ยิงยิงยิง
โอ้โหกำแพงอิฐพังหมดเลยแฮะ
โอ้ โอ้ นั่นสิโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยด้าอ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าวว่าชายเกิลเธอโดนกระซวกไปแล้ว
ตายตายตายแล้ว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 
นี่นี่นี่เอาสิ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 นี่ว้าย
โอ้โอ้บันนี่ ว้าย
โอ้โหกำแพงอิฐก็เอาไม่อยู่แฮะแต่ว่าดูไปดูมามันไม่ใช่อิฐนะชายเกิลมันเป็นลังไม้นะ
ฉันว่าเออฉันโดนหลอกน่ะ
แหมเธอโดนผู้รับเหมาก่อสร้างหลอกแล้วแหละชายเกิล
นั่นน่ะสิ